สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำ การ test คอมแอร์นะครับผมของ Toyota Wish นะครับผม เรามาดู ฉลากก่อนนะครับผมของบริษัท Denso นะครับผม ศัพท์เทคนิคนี้ผมก็ ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับผม 10S15C คืออะไรก็ไม่รู้ นะครับผม Design Press 9F High Slice 3 High Size 3.53 Low Size 1.67 MPa ครับผม อันนี้คือสเปคแรงดัน เนาะของ HFC 134A Use only ND Oil 8 ND Oil 8 มีบาร์โค้ดด้วย หน้าตาก็จะเป็น แบบนี้ครับผมของ คอมแอร์ โตโยต้าวิชครับผม ปลั๊ก3ขั้วครับผม ส่วนหน้าคลัตช์ คอมแอร์ก็จะเป็นแบบนี้ใหญ่ๆ หมุนใหญ่ๆครับผม ร่องสายพานมี 1 2 3 4 5 6 7ร่องสายพานมี7ร่องนะครับผม อันนี้เป็นฝั่งอัดฝั่งดูดครับผม ตัวนี้เป็น คอมแบบลูกสูบนะครับผม แต่ทีนี้ผมจะ เช็คกำลังอัดนะครับผมเราจะ รู้ว่าคอมมีกำลังอัดหรือไม่มีครับผม ก็วิธีการหมุนนะครับผมอันนี้ไม่มีตากล้อง เราจะทำยังไงดีเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับเราได้ขาตั้งกล้องแล้ว เดี๋ยวผมจะมาหมุนตรงนี้ครับผมอันนี้เป็นแกน แรง เราจะอุด รูเล็กนะครับผม จะเป็นด้านแรงอัดนะครับ1รอบ2รอบ3รอบ รอบที่1นี่ก็ตึงมือครับผม เนี่ย ยังไม่ครบ1รอบ นี่คือ1รอบ ครับผม แล้วมาฝั่งรูใหญ่มากนะครับผม ก็คือมี แรงดันลมเลยครับผม อ๋อฝั่งรูใหญ่ก็จะดูดฟืดเลยนะครับผม นี่ครับผมก็คือ ประมาณนี้ ก็สามารถเทสแบบนี้ได้เลยครับผม ถ้าเกิดว่า หมุนแล้วไม่มีแรงดูดแรงอัดนะครับผมก็แสดงว่าคอม เสียไม่มีแรงครับผม อันนี้เช็คเบื้องต้นได้ว่ายังมีแรงทำงานได้ดีอยู่นะครับผมดูจากการดูดนะครับผม ดูจากการดูดก็ถือว่าดูดดีนะครับ แต่ถ้าหมุนแล้วนิ่งเลยนี่ก็อันนี้ก็ ไม่ได้นะครับผมไปติดตั้งในรถไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ ดูดได้อัดได้ไปติดตั้งในรถ ได้แน่นอนครับผม ก็ เราก็ทราบ ถึงสเปคแล้วก็ รูปร่างของ คอมแอร์ โตโยต้าวิชนะครับผม Toyota Wish ปี 2005 แล้วก็ test แรงอัดนะครับผมวิธี test แรงอัด คร่าวๆครับผม ก็ถือว่า อาจจะมีประโยชน์นะครับผมกับ เพื่อนช่างหรือว่าผู้ที่สนใจในการซ่อมรถนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แซนโต้ด้วยนะครับเดี๋ยว แซนโต้ จะ มีคลิปวิดีโอดีๆมานำเสนอมาแนะนำกัน ให้ได้ชมอีกครับผมสวัสดีครับ